เรียกว่าผิดคาดนะคะ เมื่อผลโหวตของชาวเนติเซนเกาหลีออกมาค่ะ เขามีการจัดการโหวตนะคะ หนึ่งร้อย Best K-pop Idol ของทศวรรษนี้นะคะ คำว่าทศวรรษก็คือ สิบ ปีที่ผ่านมานี้นะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบ จนถึง สองพันสิบเก้า เนี่ยค่ะ ใครนะคะที่เข้าตาชาวเน็ตเกาหลีบ้างนะคะ แน่นอนค่ะว่าสาวๆ blackpink นะคะ ติดอยู่ใน top สิบ ด้วยนะ คือเขาโหวตกัน หนึ่งร้อย คนใช่ไหม หนึ่งร้อย กลุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะ เกี่ยวกับศิลปินนะคะ อันนี้ค่ะเขาก็เอามาทำสกู๊ปข่าวนะคะ เป็น top ยี่สิบห้า K-pop นะคะ ใน Korean Bo เนี่ยค่ะ ก็แอดก็เลยไปดูมานะ ซึ่งสาวๆ blackpink นะคะ ก็ได้คะแนนดีๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ติดอยู่ใน top สิบ ด้วยนะ แสดงว่าชาวเน็ตเกาหลีก็เริ่มจะเปิดใจนะคะ รับสาวๆ blackpink มากขึ้นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเวลามีโหวตอะไรนะคะ ก็ติดอยู่ใน top สิบ top สาม ทั้งนั้นเลยนะ ก็อันนี้ค่ะเอามาให้ดูแล้วกันค่ะ สำหรับอันนี้นะคะ พี่ซูนะคะอยู่ที่อันดับที่สี่ค่ะ ด้วยคะแนนโหวตนะคะ เก้าแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบหก โหวตค่ะ และก็อันดับที่เจ็ดนะคะ เป็นของเจนนี่ค่ะ ด้วยคะแนนโหวตนะคะ หกแสนเก้าร้อยสามสิบ โหวตค่ะ แล้วก็ลิซ่านะคะ อยู่ที่อันดับที่แปดนะคะ ด้วยคะแนน สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด โหวตค่ะ แล้วก็อันดับที่เก้าค่ะ เป็นของโรเซ่นะคะ สี่แสนห้าหมื่นสองร้อยสี่สิบเจ็ด โหวตค่ะ ส่วนอันดับที่หนึ่งนะคะ เป็นของ G-Dragon Big Bang นะคะ สามล้านสองแสนกว่าโหวตนะคะ แล้วก็อันดับที่สองค่ะ เป็นของคังแดเนียลนะคะ สองล้านเก้าแสนกว่าโหวตนะคะ และก็อันดับที่สามค่ะ เป็นของ ไอ ยู นะคะ เก้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าโหวตนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็เป็นไล่ตามลำดับเลยนะคะ เป็นอันดับสี่จนถึงอันดับที่ยี่สิบห้าค่ะ ก็นะ เอามาอัปเดตให้ดูนะคะ นี่ก็เป็นข่าวสารนะคะ มาจากโคเรียนโบค่ะ ซึ่งเพิ่งทำสกู๊ปข่าวไปเมื่อวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ ก็สาวๆ blackpink นะคะ ก็ติดอยู่ใน top สิบ นะคะ เรียกว่าก็เข้าถึงนะคะ จิตใจของชาวเนติเซนเกาหลีเข้าให้แล้วล่ะค่ะ ก็นะ ก็เป็นเรื่องราวนะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เอามาอัปเดตข่าวสารนะ ทางฝากฝั่งเกาหลีเขาก็ชื่นชอบสาวๆเพิ่มขึ้นนะ แอดก็รู้สึกดีใจนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า